ครับกินหนึ่งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนเช้านี้นะครับ วันนี้ก็วันที่26นะมั้งเนี่ย นะครับ กินหนึ่งตัวนี่ เมื่อคืนเมื่อวานกินกลางวัน เมื่อคืนตกปลากดเหลืองได้แต่ปลากดหางแดงท่านผู้ชม <laughs> ได้แต่ปลากดหางแดงไม่ได้ปลากดเหลือง ดู ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ไซส์นี้ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย กินลึกปะ โอ้กินลึกอยู่ ไซส์ประมาณ3 โล 4 โลต้องจับ ต้องบอกจับปาก นี่ จับปากอย่างนี้หิ้ว <laughs> ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เทพปลากดคัง ตัวประมาณเกือบ4 โล น่าจะได้นะ4 โลเมื่อคืนก็ได้ขนาดนี้เนาะ
ได้ใช่
นี่ตกเบ็ดปลากดเหลืองได้ตัวนี้ กี่ตัวเดียวเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ
ได้ไซส์นี้ตวงแล้วก็ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กอีกตัวหนึ่ง ดูครับ ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย ปลากดที่นี่นะครับเทพปลากดคลังกันนะน้องต้อม
นี่น่าจะได้4 โล
น่าจะได้นะ4 โล เนี่ยตัวนี้4 โลน่าจะได้ นะครับเห็นไหมครับเช้านี้1แต้มแล้ว แต้มที่1เดี๋ยวล่ามก่อน FC มาอยู่บนนู้นแล้ว ไม่มีปลากดเหลืองเลยท่านผู้ชม แถวนี้ มีแต่ปลากดคัง ลูกปลากดคังเยอะไปหมดเมื่อคืนปล่อยไปจะตั้งหลายตัว นี่ต้องล่ามอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวมัน โดดกระดิ่ง หายอีก เกาะตูดออก กินเบอร์9ซะด้วยเบอร์8โอเคครับเดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปนะครับ จะหลุดแล้วไง เห็นไหม
ไม่หลุดหรอกติดไอ้นี่
ติดตานะ
เข้าปากบน
ครับดี
หรือจะหลุด
ได้เว้ย
เอายังดึงอยู่
เฮ้ยหนาว ช่วยดู
จะตกอีกจะตกอีก
มันแรงอ่ะครับท่านผู้ชม นี่เอง แรงครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่หนาว ว้าย หนาวครับท่านผู้ชม โอ้ยตกน้ำตอนได้ ดูขนาดนี้ดึงตกน้ำ หนาวดิ น้องต้อมหนาว <laughs> ไอ้โด ไอ้โด ดึงตกน้ำโอ้ย โง่กับปลานะเนี่ย ลุงน้อยโง่กับปลาเหรอ มันดึงตกน้ำเลย สามเนี่ย
ยัง
มัน น้อยเหนื่อย โอ้ยเราก็ไม่ค่อยจะดีด้วย แล้วก็ ดูนะ กิน มันตะบัดเข้าลูกตาเลยท่านผู้ชม เนี่ยตัวขนาดเนี้ย3 โลได้ โอ้โหอย่างนี้ต้อง จิ้มจุ่ม ท่านผู้ชม ยังไง เทพกดขังก็เจอชะโดดึงน้ำไว้ อายไข่ที่หน้าเขาเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปเลยเนาะ ครับ แต้มที่3เนี่ย นี่กินอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงน้อยก็มาตกเบ็ดนะครับนี่ดูคันดูคัน ดูเยอะดูเยอะ ดูเยอะน้องต้อมน้องต้อมเป็นไงดูดูดู นู่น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 ปักเอกปักเอก หางแดงป่ะ หางแดงด้วย ตัว นี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย โอ้ต้องใช้สวิงซ้อนกันเลยบับหางแดงหล่นอีกแล้ว รับ หางแดงครับนี่ เกือบ2 โล หางแดงนะครับเกือบ2 โลนะครับตัวนี้ เป็นไงเดี๋ยวดูนะครับนี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย ไม่ได้โม้เรื่องจริงเลยครับ น้องต้อม เป็นไง แจ็คบัดมึงมีอย่างนี้เปล่าดิดูไซส์ดูไซส์แจ็ค โอ้ยนี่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 ไม่หาว่าโม้ นี่
เบ็ดจะหลุดแล้วเบ็ดหลุดแล้ว
<laughs> นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม มาตกกัน
เปิดหน่อย
ดูในหลังดูในหลังนะครับนี่เพิ่งมาตกแป๊บเดียว3หมายเอง นะครับเอาโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูกันต่อไป ครับเอาอีกแล้วโอ้อีกแล้ว ดูของใหญ่ดูของใหญ่มาอีกแล้วน้องต้อมดู โลกว่าโลกว่า โลกว่านะเนี่ยโลกว่านะเนี่ยดู ครับ กระป๋องก็กิน เอาขึ้นก่อนดิโอ้โห ตัวโน้นก็กินตัวนี้ก็กินเดี๋ยวก็หลุดไม่ได้ทักตัว นี่เป็นโหลนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ มาอีกตัวแล้วเสียงลอกดังปี๊กเลยครับท่านผู้ชม เสียงลอกฮะ โอ้โหใสสวยนะครับท่านผู้ชม นี่โลกว่า2 โลได้มั้ง
สองป่ะ
ฮะ
สอง
2 โลได้ไง2 โลได้ ดูนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวดู นะครับตัวนี้ มันใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ นี่ ดูตัวน้องต้อมโอ้โห2 โลได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ได้สองได้
นี่เป็นไง2 โลได้เลยนี่เหยื่อลุงน้อยเนี่ยโอ้โห โอ้โห เป็นไงน้องต้อม ตอนนี้น้องต้อม ลุงน้อย ยังเอารถขึ้นไม่ได้เลย รถติด กลับบ้านก็ไม่ได้ เลยต้องแค่นตก โอเคครับ ใหญ่อีกแล้วนะครับ นี่ มาแล้วเสียงลอกดังแกรกๆเลย ดังกรุบๆเลยโลกว่าตัวนี้ก็โลกว่า ใหญ่ครับใหญ่ครับมินมั้ง ตะวิงนะ
ยกเลย
โลกว่านี่โลกว่าเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยน้องต้อม โอ้ยเป็นไงแล้วโอ้โหนี่ ดู โลกว่านะครับท่านผู้ชมนี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยนี่ดูในหลังดูในหลัง ดูในหลังดูในหลังนี่ น้องต้อมเต็มลังเต็มลัง เต็มลัง
อันนี้
นั่นนี่
เกินไปเลย
โลกว่านะครับท่านผู้ชมฮ่า หนาวก็หนาวเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคครับ ครับ ท่านผู้ชมครับรวมแล้วเมื่อคืนนี้ ได้ปลากด นี่ ใหญ่นะครับ ประมาณ4 โลกว่าๆ ชะโด ได้ปลา ดุก3 ตัว ตกเบ็ดนี่ ปรากฏว่าวันนี้ไม่ได้ปลากดเหลืองได้ปลากดคังเนี่ย กินเบ็ด ลุงน้อยนะเนี่ยกินเหยื่อลุงน้อยด้วย นะครับนี่ตัวใหญ่ๆก็กินนะครับ ครับอีกประมาณ วันที่3ที่4เราไปเจอกันที่สุราษฎร์นะครับแม่น้ำตาปีFC สุราษฎร์ ช่วยโทรมาหาลุงน้อยด้วยนะครับว่าจะเอาเรือลงตรงไหนนะครับแถวสุราษฎร์นะครับ ก็โทรมาหาลุงน้อยได้เลยเพราะว่าลุงน้อยจะไปวันที่4ถึงวันที่5อะไรนี่เนี่ย2 วันนี้นะครับ เพราะว่าลุงน้อยจะไปสุราษฎร์ นะครับ เราก็ จะไปลองดูว่า ภาคใต้ลุงน้อยก็ยังไม่เคยไปแต่ภาคเหนือภาค อีสานอะไรเนี้ยไปหมดแล้วเหลือภาคใต้ก็จะไปวันที่4ที่5นะครับแถวสุราษฎร์นะครับแถวแม่น้ำตาปีครับ ลุงน้อยจะไปที่นั่นนะครับ FC โทรมาหาลุงน้อยด้วยว่าลุงน้อยจะเอาเรือลงที่นั่น นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ